สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาตองหนึ่งนะครับ82วันแล้วนะครับอันนี้เป็นแปลงที่ต้อมจะฉีดไล่ก้มนะครับวันนี้น่าจะฉีดนะครับก็ ดูจากที่ว่าเขาเริ่มสลัดเกสรหมดแล้วนะครับเราก็ ฉีดไล่ก้มได้เลยนะครับคือถ้าปกตินะครับถ้ามันฉีดไม่ทันในช่วงนี้เนาะก็ช่วงเขากำลังเข้าน้ำนมก็ได้ครับแต่ถ้าเราฉีดก่อนเข้าน้ำนมเข้าแป้งเนี่ยต้อมว่าดีกว่านะครับชุดไล่ก้มนะครับช่วงไล่ก้มเราก็ฉีดได้เลยนะครับพอสลัดเกสรปุ๊บเราก็เอาเลยครับคือเรามองรวมๆเรามองรวมๆว่าเขาเริ่มสลัดเกสรแล้วนะครับเราก็ฉีดเพราะว่าของต้อมมาต้อมฉีดอันล่างไปก่อนแล้วนะครับ MR กับหอมฟุ้ง ไปนานพอสมควรนะครับคราวนี้พอตองหนึ่งเขาเริ่มสลัดเกสรแล้วอ่ะก็มาฉีดเพราะว่าข้าว3สายพันธุ์อายุไม่เท่ากันทีนี้ตอนเก็บเกี่ยวเราก็ต้องดูแล้วครับว่าสายพันธุ์ไหนอายุเท่าไหร่คราวนี้รอบหน้าถ้าต้อมจะทำจะได้รู้แล้วว่าสายพันธุ์ไหนอายุเท่าไหร่กันแน่นะครับสำหรับที่ว่าในฤดูกาลนี้อย่างนี้นะครับแต่ฤดูกาลหน้าคือเป็นช่วง สภาพอากาศหนาวนะครับทำไปหาหน้าหนาวเนี่ยอาจจะ ต้องดูสายพันธุ์นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแมลงบั่วอะไรพวกนี้นะครับแต่ตองหนึ่งที่ต้อมมองนะถามว่ายังน่าทำอยู่ไหมน่าทำครับ แต่ข้าวรวงใหญ่อย่างที่บอกยาต้องถึงปุ๋ยต้องถึงถ้าใส่เหมือน เดิมๆอย่างที่เราเคยทำข้าวทุกพันธุ์น่ะข้าวไอพันธุ์ที่ว่ารวงไม่ยาวนะครับอย่างพวก5451พวกตระกูลเจสมินน่ะ พวกนี้ต้องบอกงี้ครับว่าการใส่ปุ๋ยฉีดยา มันใส่เท่าเดิมได้นะครับแต่ถ้าเรามาทำข้าวที่รวงยาวๆนะครับ ต้องเพิ่มนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเหมือนเราหว่านข้าวถี่กับข้าวห่างอะครับถ้าเราหว่านข้าวห่างเราก็ใส่ปุ๋ยไม่พอเหมาะเท่าเดิมได้แต่ถ้าเราหว่านถี่เราอาจจะต้องขยับปุ๋ยเพิ่มขึ้นนะครับมันก็เหมือนกันครับข้าวอ่ะถ้าข้าวเต็มโค้งไม่เต็มโค้งอยู่ที่การฉีดยาใส่ปุ๋ยเพิ่มแล้วก็จังหวะของเขานะครับอย่างของต้อมเนี่ยโดนฝนหนักเลย โดนฝนหนักเลยดีกว่า นะครับในช่วงตากเกสรเดี๋ยวจะลองมาดูว่าตอนก้มเขาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตองหนึ่งนะครับที่ว่าจะฉีดไล่ก้มวันนี้นะครับต้อมจะฉีดวันนี้แล้วนะครับก็ คือถ้าไม่ฉีดเนี่ยปัญหาที่จะเกิดในช่วงนี้ก็คือ1เม็ดดำเม็ดด่างเม็ดลายแน่นอนแล้วในช่วงของข้าวตั้งท้องสำคัญเพราะว่าช่วงข้าวตั้งท้องต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าไม่ฉีดยาในช่วงข้าวตั้งท้องนะครับออกมาไงก็ดำนะครับออกมาไงรวงก็ขาวคือถ้าฉีดไม่ใช่ว่าเขาไม่เป็นนะเป็นนะครับแต่อาจจะเป็นน้อยนะครับเพราะว่า เขาจะไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องหาตัวเชื้อราที่ ควบคุมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดดำเม็ดด่างนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยก็สำคัญนะครับ อายุส่วนอายุเนาะก็ให้ดูที่ข้าวเป็นหลักนะครับ การฉีดยาใส่ปุ๋ยอ่ะ คือถามว่านับวันได้ไหมนับวันยังพอได้อยู่นะครับ แต่ถ้าจะให้เป๊ะๆเลยนะ เราดูที่ข้าวเป็นหลักดีกว่า ข้าวเราขนาดไหนนะครับ ดูแล้วมัน ยังไงนะครับ เราก็ทำการฉีดยาใส่ปุ๋ยให้มันตามระบบตามรอบ ให้คิดเสมอว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเราต้องฉีดยานะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเราต้องฉีดยา หรือถ้าเราฉีดยาเราก็ต้องมาใส่ปุ๋ยตามรอบของเขาอย่างน้อยก็ต้อง2ครั้งนะครับ2ครั้งนะ ถ้าครั้งเดียวเนี่ยถ้าข้าวอายุน้อยโอเคอยู่ข้าวประมาณ80วันอะไรเงี้ยครั้งเดียวนานนานทำปีละครั้งโอเคแต่ถ้าทำ3รอบเหมือนต้อมนะครับแนะนำเลยนะครับปุ๋ยต้อง3รอบเราเฉลี่ยเอานะครับอย่าไปใส่ทีเดียวเยอะเฉลี่ยอ่อยเอานะครับอันนี้เป็นหอมฟุ้ง นะครับก็มันรวงไม่อันนี้เท่าไหร่เพราะว่าในช่วงข้าวท้องต้อมไม่ค่อยมีน้ำใส่ต้องบอกอย่างนี้ตรงๆเลย น้ำไม่ค่อยมีแต่ก็พอดูได้ครับ พอดูได้อยู่แต่ก็ไม่ได้หวือหวานะครับนี่แต่ตองหนึ่งนะสวย นะครับเดี๋ยวก็มาฉีดยากันนะครับส่วนในพี่น้องท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับเร่งรากกระชากกอนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับธาตุรองเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับพันธุ์ข้าวนี่ต้องมั่นใจเลยว่าเอาของลุงมาเนี่ยแน่นอนงอกทุกเม็ดแล้วไม่มีข้าวดีดอันนี้รับประกันได้เลยเพราะต้อมเอามาหลายรอบแล้วแล้วไม่มีครับ เกลี้ยงนะครับไม่มีนะครับแล้วงอกดีด้วยนะครับก็ติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้นะครับหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366 0994199366